สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ะ มื้อนี้สาวชมพูพาแวะข้างทางมาเบิงนี่ล่ะจ้ะ ที่เคยลงให้เบิงเที่ยหนึ่งที่ว่าอยู่นี่เขาเอิ้นอั่นโมสา แต่บ่มันมันสิมีอั่นหลายพันธุ์บ่รู้ว่าอันนี้มันมันพันธุ์โมสา โมสา อืม สามีบอกว่าอยู่นี่เขาเอิ้นโมสา งามเนาะพี่น้องขาวทั้งป่าเลยแหม นึกว่ามันสิสดๆ มันแห้งๆเนาะพี่น้องเบิ่ง ขาวเพียบเลยจ้ะ ขาวทั้งป่า ออกจากบ้านแต่สิบเอ็ดโมงตอนนี้สิสี่โมงแลงพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าชั่วโมงครึ่งพี่น้องขับรถมาเนี่ยหาขับรถเล่น อุ้ยมีเห็ดนำแต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังดูเนี่ยพี่น้องเห็ดกินได้บ่ งามบ่พี่น้องงามบ่ ละจ้ะพามาเบิ่ง เบิ่งทางหลังสาวสีชมพูพี่น้อง แดดดีดีทางเนี่ยพี่น้องไออันอุณหภูมิยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดองศาแม่บ้านสาวชมพูมื้อเช้านี้พากันออกมาสิบสามองศา ว้าพี่น้องมันงามอีหลีเด้มันขาวเต็มป่าไปเบิดเลยพี่น้องพู้นแหม ทั้งป่าเลยพี่น้อง ขาวพรัก สาวชมพูเห็นเห็ดอยู่ไสล่ะว่าสิไปเบิ่งเห็ดเห็ดอิหยังบุดอกสีเหลืองๆนี่นี่นี่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดกันว่ามันเห็ดอิหยังเนี่ย เห็ดกินได้บ่ โอ๊ย อ่าแม่นเห็ดอันนั้นบ่วะ คือเห็ดกระด้างแท้พี่น้อง มันแห้งเนาะทางนี่แห้งแล้งอีหลีจ้ะ นี่เด้ทางคนย่าง มันเขาเจ้ามาจับเก็บเห็ดอยู่นี่บ่พี่น้องนี่แหม งามบ่พี่น้องงามบ่ ขาวทั้งป่า พ่อบ้านบอกว่าเอิ้นว่าโมสาพี่น้อง งาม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 อีหลีจ้ะ เหลี่ยมหน้าผากสาวสีชมพูบ่พี่น้องอึ๊บ พาพี่น้องเขาตะปาตะโคกเนาะพี่น้องเนาะ มันงามเนาะพี่น้องก็เลยพาอั่น แวะเบิ่ง เขาเอิ้นต้นมอสบ่พี่น้องมอสเนาะอยู่นอร์เวย์เขาเอิ้นโมสาจ้ะ สวยงามจ้ะสวยงามขาวทั้งป่าเลย ขาวทั้งป่าจ้ะ พามาเบิ่งป่าขาวๆ
The poo-poo from uh, moose.
อย่าอรอดเลยเหรอ
Yeah.
อืม อัน ขี่กวางใหญ่หลายหลายอุ้ยพี่น้องนี่นี่เห็ดมีเห็ดแต่มันแห้งพุ่นอ่ะ สีซบนู่นน่ะซบแซะนู่นน่ะ but very dry เห็ดพี่น้องแต่มันแห้งงามเนาะพี่น้องขาวทั่วป่ามันเป็นแข็งๆจ้ะพี่น้องเป็นแข็งๆพาเข้าป่าเข้าโคกเข้าดอนพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งความงามในป่าเนาะพี่น้องอยู่เมืองไทยบ่มีเด้เนาะพี่น้องเสียสาวชมพู่บ่เคยเห็นอยู่ในเมืองไทยมาที่นี่สาวชมพู่เลยพามาเบิ่งพี่น้องมันอยู่เทิงยอดเขาเด้จ้ะงามเขาลูกนี้น้ำสองฝั่งทางนี่ขาวซี่เบิดเลยพี่น้องริมสองฝั่งทางมองเข้ามานี่ขาวงามหลายพี่น้องเอ้ยสาวชมพู่ก็เลยพาแวะถ่ายรูปเบิ่งจักหน่อยจ้าพาพี่น้องกันมาชมความงามธรรมชาติในนอร์เวย์กันธรรมชาติในป่าที่สวยงามพี่น้องสาวชมพู่ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปมาติดตามมาให้กำลังใจสาวชมพู่ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าสาวชมพู่ขอบคุณ เอิ้นเห็ด เห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งเนยบ่จ้ะ เห็ดผึ้งเนยหลายหลายพี่น้อง นี่เห็ดผึ้งเนย ในป่านี่เต็มเลย แต่สาวสีชมพูบ่กินเห็ดผึ้งนี่จ้ะ เห็ดผึ้งเนยพี่น้อง เออ ป่าแบบนี้ก็มีเห็ดอยู่เว้ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพู้นน่ะ อีกดอกหนึ่ง เนี่ยจ้ะ เห็ดผึ้งเนยหลายหลายพี่น้อง ขาวงามทั่วป่า เห็ดผึ้งเนย นี่เห็ดผึ้งอันนี้หลายอีหลีว่ะ สวยงาม ป่าที่สวยงาม ขาวทั้งป่าเลยจ้า อู้ งาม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  มันก็เริ่มแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขาวไปหมดเลยจ้ะ ความสวยงามจ้า พู้นก็แม่นแต่เห็ดผึ้งเนยเบิดพี่น้อง เป็นดอกเป็นดอกอยู่ ในป่าก็ยังมีความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพู้นน่ะ ความสวยงามในป่า เห็ดพะโว้อยู่พู้นพี่น้องเห็นเห็ดบ่พู้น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  ความสวยงามในป่าพี่น้องขาว แต่มันแห้ง มันแดด มันบ่บ่มีฝนแล้วมันแห้งแห้งพี่น้อง ขาวทั่วป่าเลยแหมพี่น้อง เขาลูกนี่ทั้งเขาพี่น้องขาวเลยขับรถมาสองฝั่งทาง ขาวคักอีหลี สิมีกวางใหญ่แต่มาค่ำโพดว่าสิพาไปเบิ่งกวางบ่ได้ไปเบิ่งดอกจ้ะ อยู่นี่สิกวางใหญ่หลายพี่น้อง อันต้นมอสตัวเนี่ยกวางมากินนำพี่น้องเนี่ยขี้ขี้กวางพี่น้องก้อนกลมๆคอลอแคแลเนี่ย Kan jeg ta back hjem? For grønnsaker. <laughs> ถามพ่อบ้านว่าเอาขี้กวางกลับไปบ้านได้บ่ไปใส่ผักอยู่บ้านได้บ่ นางเลยหัวขวนจ้ะพ่อบ้าน อุ้ยธรรมชาติในป่าก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่พ้อเห็ดอัน เห็ดผึ้งหวานเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะมีแต่เห็ดผึ้งเนยแหมเห็ดผึ้งเนยหลายหลายพี่น้อง โอ้เห็ดหลายอยู่เว้ยในนี้อันนี้เห็ดอิหยังเนาะเนี่ย สาวสีพูสิบ่จับเห็ดคันบ่อันนี้พี่น้อง อันนี้เห็ดอิหยังเนาะ เห็ดหยังบุพี่น้องแม่นเห็ดอัน โอ้ในป่านี้ก็มีเห็ดอยู่เว้ย เห็ดผึ้งเนยบางคนก็กินอยู่เด้พี่น้อง อันนี้มันเห็ดอะไรเนี่ยดูสิ เพราะเห็ดเห็ดนี่สาวสีชมพูบ่กินนะสาวสีชมพูก็เลยบ่รู้ว่าเห็ดหยัง อ๋อเห็ดอันนี้ที่อั่น มีคนบอกว่ากินได้อยู่พี่น้องนี่ๆมันสิออกเป็นน้ำนมเนี่ยเห็นบ่ คันเราหักมันแล้วมันสิออกเป็นเหมือนน้ำนมเนี่ย เคยเห็นคนลงอยู่กินได้อยู่จ้ะ นี่แหละพี่น้องขาวทั้งป่าเลย สี่โมงกว่าแล้วพี่น้อง ต้องขับรถซุสิฮอดบ้านดึกเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย พอดีอั่นพากันจอดข้างทางอยู่ตรงอุบดอพ้อพี่คนไทยคนหนึ่งเพิ่นมาเปิดร้านขายของที่ระลึกหั้นแหมพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเห็ดอยู่เนี่ยหลายว่าซั้น ชวนเพิ่นอยู่ว่าพามาเก็บเห็ดแหน่แต่ว่าเพิ่นทันได้ปิดร้านเพิ่นต้องปิดร้านตั้งทุ่มหนึ่งพู้นแหมพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดอันนี้ล่ะจ้ะเห็ดอันนี้กินได้อยู่ ที่มันสิเป็นคือน้ำนมออกมาแต่ว่าสาวสีชมพูจำชื่อบ่ได้ เวลาเฮ็ดมันแล้วมันสิเป็นเหมือนน้ำนมไหลออกมานั่นพี่น้อง ขาวๆคือน้ำนม นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา งาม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 ขาวๆงามงาม เต็มป่าเลยจ้า เต็มป่าอีหลีจ้ะงามเนาะจ้ะ กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งดอกนี่ดูมันเห็ด ผึ้งหวานบ่ คือมีแต่ผึ้งเนยพี่น้อง โอ้แต่มันลุยคักใส่เกือบคู่นี้มันลุยคักแต่บาดนี้เนี่ย อันนี้ก็ผึ้งเนยพี่น้อง เห็ดผึ้งเนยโอ้ป่าเห็ดผึ้งเนย เอ้ยเห็ด โอ้ยอันนี้เห็ดอันนี้ตัวเนี่ย ผึ้งเนยติปะ โอ้ยป่าแบบซี่ก็มีเห็ดอันนี้ ผึ้งเนยอะไรพี่น้องเนี่ย เห็ดผึ้งเนย ผึ้งเนยเนาะพี่น้องเนาะผึ้งเนยแบบเสีย หลายเห็ดผึ้งอันเนี้ย กลับบ้านแล้ว เนี่ยจ้าพี่น้องขาวเบิดป่าเลยเนี่ยพี่น้องขาวเขาเอิ้นต้นโมสาพี่น้อง มันเป็นคล้ายๆมอดแหมพี่น้องตัวนี้กวางก็กินน้ำจ้าแถวนี้มีกวางใหญ่เด้อพี่น้องเห็นขี้กวางเวลาย่างเข้ามาก็เห็นขี้กวางเป็นก้อนๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อัน สี่โมงครึ่งแล้วสาวชมพู่สิกลับบ้านมื้อนี้สาวชมพู่สิขอลาไปก่อนลากันอยู่กลางป่านี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะสาวชมพู่ขอบคุณทุกผู้ทุกคนขอบคุณหลายๆจ้าทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสาวชมพู่ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจบ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาทักทายกันทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะสาวชมพู่สิพยายามเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่าอาจสิช้าแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้สาวชมพู่ก็เฮ็ดงานนำหั่นแหมจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ามื้อนี้พามาเข้าป่าพี่น้องก็เลยอั่นพาแวะเบิ่งอันนี้งามหลายขอบคุณจ้ามื้อนี้สาวชมพู่ไปแล้วเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้าไปแล้วจ้าพี่น้อง